สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกระบะไม่มีประกันเบรกไม่อยู่ชนลัมโบกินี HURACAN EVO ค่าซ่อม 5 ล้านกรณีอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 64 รถซุปเปอร์คาร์สุดหรูลัมโบกินี HURACAN EVO ถูกรถกระบะชนท้ายจนพังเสียหายค่าเสียหายค่าซ่อมมหาศาลแน่นอนเบื้องต้นเกิดจากสาเหตุกระบะเบรกไม่อยู่อย่างไรก็ตามคนขับกระบะซึ่งเป็นฝ่ายผิดก็ไม่ได้หนีแต่อย่างใดยกมือไหว้ขอโทษพร้อมยอมรับผิดก่อนจะเกิดเป็นเรื่องราวดีๆประทับใจหนุ่มเจ้าของลัมโบกินีไม่ติดใจเอาเรื่องเอาราวเผยรถเป็นแค่ของนอกกายและอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วโดยทางอินสตาแกรมของหนุ่มหล่อ hell_69 เปิดเผยว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา 11 ตุลาคม 64 HURACAN EVO ผมโดนเฉี่ยวท้ายตูดเปิดโชว์อย่างที่เห็นทันทีที่เกิดเหตุเฮียคู่กรณีเดินเข้ามาไหว้ขอโทษทันทีพร้อมรับผิดทุกอย่างตัวผมก็ไม่ติดใจอะไรรถเป็นแค่ของนอกกายและอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วโชคดีรถของผมทำประกันชั้นหนึ่งเบี้ยซ่อมห้างกับ PSI Bank Happy Nine ไว้ทุกอย่างอยู่ในความคุ้มครองบวกทันทีที่เกิดเหตุคุณนิว @new PNW จากเรนาโซมอเตอร์ได้ประสานนำรถสไลด์มายกเข้าซ่อมที่ศูนย์ให้ทันทีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนอกจากนี้หนุ่มเจ้าของลัมโบกินียังโพสต์เพิ่มเติมอีกว่าวรอทำประกันชั้นหนึ่งปีละ 500,000 บาทมีทอนนิดหน่อยเราโดนชนก็ต้องให้ประกันรับผิดชอบรับผิดแทนคู่กรณีไม่ได้แต่ส่วนตัวผมคู่กรณีขอโทษผมจบไม่ติดใจถนนด้านหน้าเหมือนมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างทำให้รถต้องชะลอตัวกระทันหันทุกคันคู่กรณีไม่ได้ประมาทผิดวิสัยปกติชนเพราะนอกจากคู่เราแล้วก็ยังมีคู่อื่นที่ชนติดๆกันเหมือนกันเห็นหลายเพจถ่ายรูปไปลงว่าคู่กรณีประมาทบ้างซ่าบ้างช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามทางเพจสมาคมรถแต่งเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่ากรณีกระบะนิสสันชนท้ายลัมโบเกิดเหตุนิสสันขับตามท้ายลัมโบขึ้นด่วนลัมโบเบรกอยู่แต่กระบะเอาไม่อยู่กระบะเลยเสยท้ายประเมินค่าซ่อม5 ล้านบาทกระบะไม่มีประกันจบข่าวอย่างไรก็ตามคอมเมนต์ในเพจดังกล่าวชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเห็นหลายคนแชร์เรื่องเจ้าของโพสต์ไม่เอาเรื่องกันยกใหญ่เลยครับว่าพี่เขาแบบนั้นแบบนี้ชื่นชมครับในส่วนที่พี่เขาไม่เอาเรื่องรถแพงขนาดนี้สติไม่หลุดไม่โกรธก็สุดยอดครับแต่ถ่ายภาพแบบนี้หลักฐานขนาดนี้ประกันคงมาเก็บกับพี่นิสสันหลายเลยครับทางที่ดีอย่าไปใกล้รถพวกนี้ดีกว่าครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อเกิดที่ชีวิตเปลี่ยนอีกท่านบอกว่ากรณีรถหรูโดนชนคู่กรณีไม่มีตังค์และรถหรูไม่เอาเรื่องประกันก็บีบเอาอยู่ดีครับแม้คู่กรณีไม่มีประกันรองรับรถฝ่ายตรงข้ามผมมองว่าประกันรถหรูก็มีวิธีบีบเอาจนได้แหละครับเคยมีกรณีรถโดนชนไม่เอาเรื่องแต่ประกันก็ฟ้องคู่กรณีอยู่ดียังไงผมก็ชมทั้งคู่แหละคนโดนชนก็ไม่ถือสาและคนชนก็กล้ายืดอกยอมรับทุกอย่างก็แฮปปี้จริงๆอย่างเขาว่ารถมันเป็นของนอกกายสำหรับคนมีมากมายเขาไม่ซีเรียสดังนั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่เวลาเกิดเหตุคุยกันตรงๆอย่าหนีเรื่องก็จบแบบสวยทุกเคสเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ